สบายดีพี่น้องยินดีเข้าซองนัด Channel อีกเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาอาบน้ำ บรรยากาศดีพี่น้องก็เลยพาพี่พาน้องมาอาบน้ำ บ่ได้พาพี่พาน้องมาอาบน้ำอย่างเดียวเนาะ จะพามากินมะขามน้ำพี่น้อง มา <laughs> มาพี่น้องมา นี่ผักบุ้งก็มีพี่น้อง <laughs> มีแต่เครือมัน นี่ โอ้ย แจ่วปลาแดกพี่น้อง มะขามเก็บมาใหม่ๆเลย ล้างน้ำก่อน นี่ นี่พี่น้อง โอ้ เก็บมาจากต้นใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นี่มาพี่น้องมา ลอยเลยไว้ถาดกัน แบบแบบลอยเลยเลยนี่ โอ้ย มะขามลายโปรดก็เลยหูดเอาเลย มาพี่น้องมา อืม ทิ้งเอาไว้ก่อน อ่าเป็นหยัง เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเนาะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี่เนาะ นี่คลิปนี้ มะขามลอยน้ำพี่น้อง <laughs> นี่แจ่วปลาแดก น้ำออกก่อนเดี๋ยวมันขวม นี่มันบรรยากาศชอบ มันห่อนบ่ เอาอันนี้ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาแดกปลาแดก ขออนุญาตเทใส่ผ้าเลยพี่น้อง มีตอนน้ำเลย อืม มาพี่น้องมา เฮ้ย มาพี่น้อง อืม โอ้ แซ่บอีหลีว่ะ อืมพี่น้อง อืม อยากมาแต่เฮิงเลยแต่บ่มีเวลากินให้พี่น้องเบิ่ง อืม อืมอืม ยาวไปยาวเลยพี่น้อง ลาดเลยลาดเลย อ่า อืม อืม ข้าวทาคือกันพี่น้อง กินยอดผักบุ้งกับแจ่วปลาแดก จีกตอนกันนะ อืม อืมพี่น้อง ลอยเลยเว้ย กินชมมะขามด้วยนะ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ เสียอย่างเดียวผักกะแยงขาดผักกะแยงพี่น้อง อืม ผักบุ้งแกมกลับเลย ปิ้นขางก่อนพี่น้องปิ้นขางก่อน หักใจ หักใจ ปิ้งเลอะอยู่เว้ย โอ้ยลอยไปแล้วบัดนี้ แจกแจวตำเองพี่น้องเอ้ย เข้าทามันยัง เริ่มสั้นแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง อืม นัวเลิก นัวเลิกพี่น้อง ได้เลย อืม อืม ไปได้มาตอนหนึ่งพี่น้อง บ่เหมือนแล้วพี่น้อง ยังเหลือหลายมันพี่น้อง เอาจะได้พี่น้องก็ เข้ามาแล้วก็ ขอขอบใจเนาะที่ติดตามรับชมคลิปเฮาเนาะ เมื่อได้ก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องเฮานำเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีครับ